สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่มีเรื่องริ้วรอยห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะซึ่งจะช่วยในเรื่องลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะไม่ว่ารอยเหี่ยวๆย่นๆรอยตีนการอยสารพัดใบหน้าของเราเลยนะคะสูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะยังช่วยลดฝ้าลดกระได้ด้วยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เจลวัสลีนนะคะใครมีวัสลีนแบบไหนใช้แบบนั้นเลยนะคะในส่วนของวัสลีนเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะเราจะใช้เจลวัสลีนอยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะหรือใครไม่มีก็ baby oil จอห์นสันน้ำมันมะกอกน้ำมันอัลมอนด์สามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็จะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ โอ้ ทั่วเลย ใส่ไปเลยนะคะ2ช้อนนะคะ จากนั้นให้เราผสม2ตัวนี้ให้เขาเข้ากันก่อนนะคะก่อนที่เราจะผสมตัวอื่นลงไปนะคะไม่ฉะนั้นเขาจะผสมค่อนข้างยากนะคะถ้าเราผสม2ตัวนี้ไม่ให้เขาเข้ากันนะคะให้เราผสมให้เขาเป็นเนื้อครีมเนื้อเหลวเลยนะคะทุกคนให้เราผสมให้เขาเป็นเนื้อครีม เหลวๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้แป้งเด็กนะคะใครไม่มีก็ใช้แป้งข้าวเจ้าแทนได้เลยนะคะแป้งเด็กเขาจะช่วยให้ผิวของเราเนียนนุ่มช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะเขาจะไม่ระคายเคืองต่อผิวนะคะใช้แป้งยี่ห้อไหนก็ได้นะคะนอกจากว่า ไม่ใช่แป้งเย็นนะคะเราสามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะเราจะใช้แป้งเด็กอยู่ที่1ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นเรามาผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะใครที่ผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเราอยากจะเติมแป้งลงไปอีกเราก็เติมได้เลยนะคะสูตรนี้เนื้อเขาครีมเขาจะสวยมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน เนื้อของเขาจะสวยมากๆแบบนี้เลยนะคะใครจะใช้ หลังช้อนหรือจะใช้มือก็ได้เลยนะคะแต่สูตรนี้ใช้แปรงไม่เหมาะนะคะ เพราะเขาเป็นเจลวัสลีนนะคะ ใครจะทาเป็น night cream บางๆได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ทาแบบนี้นะคะ ปล่อยไว้เป็น night cream ตื่นเช้ามาค่อยล้างหน้าออกได้ตามปกติก็ได้เลยนะคะ ผิวเนี่ยจะชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ช่วยเรื่องริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ให้เราปล่อยแบบนี้ไว้ทั้งคืนได้เลยนะคะ ในส่วนของคนที่จะทาเป็น night cream นะคะ ในส่วนของคนจะพอกหนาๆเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 20-30 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ สูตรนี้สามารถเก็บได้ 5-7 วันเลยนะคะ ถ้าส่วนในส่วนของใครที่จะเก็บนะคะ ไม่ต้องเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องปกติได้เลยนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ